ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะจ้ะ เป็นจังไดเนาะ มื้อนี้เลขออกเนาะค่ะ ผู้ใดอารมณ์ดีแน่เนาะจ้ะเนาะผู้ใดอารมณ์ดีผู้นั้นถืกเลขเนาะค่ะ ค่ะ วันนี้เช้าวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ หลังจากเฮาตะล่อนตะล่อนไปหาแนวทางหลายหม่องหลายอาจารย์นะคะ แล้วก็มาสรุปตัวเลขแนวทางกัน เป็นการวิเคราะห์แนวทางเนาะค่ะ เบิกทรัพย์นั่นก็สิสรุปเลขของเบิกทรัพย์เนาะค่ะ ในมื้อนี้ที่เบิกทรัพย์ ไปหามาไปซอกแซกมาหลายหม่องแล้วก็ฟันแน่ล่ะค่ะ มาฟันธงมือสุดท้ายแล้วก็สิมีตัวเน้นในวงกลมให้นะคะ ซึ่งเมื่อวาน เอฟ ซี ก็คงยินไปแล้วเนาะค่ะ ว่ามีคุณแม่ คุณแม่ใจดีเพิ่นติดตามเบิกทรัพย์มาตลอดกดไลค์กดแชร์ให้ตลอดเนาะค่ะ ติดตามความฝันติดตามแนวทาง ต่างๆเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้โชคได้หมานเป็นประจำเพิ่นว่า เพิ่นว่าเลขเบิกทรัพย์เขาแล้วเด้อเขาคักเขาแน่เพิ่นเอาเพิ่นฝันเกี่ยวว่าซั่นเบิกทรัพย์คือสิได้หลายกว่าหมู่แท้เพิ่นว่า เว้ามาเฮาก็ซื่นหัวใจเนาะมีคนทวงว่าเบิกทรัพย์สิถูกเลขหลาย ซื่นใจไว้ท่าแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าเบิกทรัพย์นี่ไปเก็บเห็ด เก็บเห็ดมาโคนเห็ดขึ้นรถเก๋งเจ้าของเนาะค่ะเนาะ พอขึ้นรถเก๋งน่ะเบิกทรัพย์ได้หลายกว่าหมู่จนพายเซ บาดนี้โอปอก็ได้ แต่ได้บ่หลายเท่อเบิกทรัพย์ เจนุชก็ได้ว่าซั่นได้เบิดทีมว่าซั่นป๊าดว่าซั่น อีแม่น่ะมักเลขทะเบียนรถโตซื้อเบิดสู่โตเอาโลดว่าซั่นบ่ให้เว้นจักโตเลยว่าซั่น มื้อนี้ก็ขี่คันนี้ล่ะมาทำงาน เก้าศูนย์เจ็ดแปดทะเบียนรถเนาะค่ะ แล้วก็ล่าสุด
ครับสวัสดีครับ
<laughs> พวกแม่กายมาพอดี คอยเว้าทาเจ้าเจ้านั่นมาหลาย
เออไปซื้อของ
โอเค จ้ะมาอยู่บ้านแม่กายมื้อนี้พี่น้อง มาไล่สดแม่กายแล้วก็เลยถ้าระหว่างรอเบิกทรัพย์ก็เลยเว้าเลขเจ้าของให้สู่ฟังก่อน บาดนี้มาฝันเนาะตรงกับเบิกทรัพย์ฝันว่า เจนุชมาขึ้นรถเก๋งคันนี้ล่ะ เก้าศูนย์เจ็ดแปดนี่ล่ะ ขับบ่เป็นแต่อยากขับเลยว่าลงมาเจ้าขับบ่เป็นน่ะลงมาเจนุชรถสิเหยียบเจ้าเด้ เราละบ่ฟังความแม่เราละเหยียบใส่เกียร์ถอยหลัง
หาซื้อไม่เจอ
เออ
ถอยปืดไปใส่ทางใหญ่พี่น้อง
พ่อไปหาซื้อหวยน้องหาไม่ได้สักตัว
ปรากฏว่า
ไม่ได้หาที่โรงงานอ้อมทีบ
รถสิบล้อเหยียบเจนุชเทิงรถเทิงคน
หาอ้อมทีบเลยป่ะแม่
พอได้ร้านลอตเตอรี่ร้านไหนก็เก่ง
แบนแต่แต่เนาะค่ะเนาะ ก็คือสิตรงกันแท้ว่าสั่นก็เลยเอาไปเสี่ยง
อยู่
ว่าถ้าฝันเกี่ยวรถเก๋งนี่ผู้ขาสิไปซื้อเด้อว่าสั่นได้เอาเก้าศูนย์เจ็ดแปดน่ะไปเสี่ยงเนาะค่ะ
สองเจ็ดแปด
พอไปเสี่ยงแล้วเพิ่นล่ะฝันว่าเจ้าของขับรถคันนี้ล่ะทะเบียนเก้าศูนย์เจ็ดแปดนี่ล่ะไปจอดหน้ารถหมู่ ไปสิไปทำบุญวัดว่าสั่น ไปจอดไว้ทางหน้าเขา แล้วลงจากรถมามา เดี๋ยวเบิ่งทะเบียนรถเขา ทะเบียนรถเขาก็เก้าศูนย์เจ็ดแปดคือกันได้ว่าเจ๊แดงเจ๊แดงจะซื้อเอารถเด้อว่าซั่นทะเบียนรถข่อยกับทะเบียนรถเจ้าน่ะมันตรงกันในความฝันหันว่า ก็เลยว่าฝันอยู่สามสี่ห้าคืนซ้อนเลยเด้อันคันนี้นะ เมื่อวานนี้ เอฟ ซี ก็มาฝันเกี่ยวอีก คุณแม่เพิ่นก็อยู่ขอนแก่น ขอนแก่นแน่นอนบ่เนาะ แถวนั้นล่ะ ก็เลยเว้ากันว่าคันออกเก้าศูนย์เจ็ดแปดนี่สิไปหากันว่าซั่นเด้ เพราะว่าบ่ทันได้ออกตำลาวจักโตเลยเบิกทรัพย์ออกไปเสี่ยงใส่ตำลาวหลายรอบแล้วบ่ออกเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดสิไปตำลาวก็เก้าศูนย์เจ็ดแปดหรือวันจันทร์แต่ว่ามื้อนี้คิดว่าสิมารัฐบาลไทยความคิดว่า ไปเหมาแผงเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่หาซื้อไสก็บ่ได้มันดังแฮงพี่น้อง ผู้ใดก็ได้มาตัวเดียวกันแล้วมาชนกันเนาะค่ะ ก็ซึ่งลอตเตอรี่ขายดิบขายดีกันไปเนาะค่ะค่ะชอบก็ไปหยิบลอตเตอรี่เด้อค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาล เฮาก็
หวยสองเจ็ดแปดนี่
ซื้อสลากกินแบ่งเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าบ่มักก็
ขนาดเจ้าใหญ่ๆ
ผ่านบ่เป็นหยังอันนี้เป็นแนวทางเบิกทรัพย์ก็ซื้อไว้ทุกงวด รุ่นน้ำขาวหาถือรางวัลที่หนึ่ง
ใครใครเข้าไปก็
เนาะ ถ้าถือรางวัลที่หนึ่งนี่
เก้าแปดเจ็ดแปดมีไหม
สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้สิเห็นเบิกทรัพย์ออกช่องบ่ล่ะบาดนี้โอ้ยออกให้คือเก่าเนาะค่ะ
ใส่หน้า
แต่ว่าก็สิบอกกับปู่กับย่าไว้แล้วว่าสิปฏิบัติธรรมหลายขึ้นถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ สิเฮ็ดสาย เลขนี่เบาๆลงเนาะค่ะสิบ่หักโหมสิเบาซื้อเลขลงหั้นนะขอแต่ถูกรางวัลที่หนึ่งสักใบนี่ก็สิอุ่นใจแล้วเนาะค่ะ กับอันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะคือเบิกทรัพย์ บ่คันถูกรางวัลที่หนึ่งบ่ทันเซาปล่อยพี่น้องก็สิฝันก็สิซื้อลอตเตอรี่ไปหามีโชควาสนานำเขาเนาะ รางวัลที่ห้าก็ได้แล้วยังแต่รางวัลที่หนึ่งนี่ล่ะมันบ่ทันได้นำหมู่อยู่ ก็บ่แน่เด้พี่น้องมักนำบ่มักตัวใดก็คอมเมนต์มาเนาะค่ะมื้อนี้ก็พยายามตามหลายสำนักหลายอาจารย์ใน เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะ บางคนก็อาจสิบ่ได้มักเบิกทรัพย์เด้มักเลขผู้อื่นจั่งซี้ก็จะเป็นได้เนาะค่ะในช่องนี้ก็สิรวมหลายอาจารย์ ให้เลือกเอาเด้อมักตัวใดชอบตัวใดเนาะค่ะบ่ได้ว่าให้ตามเบิดเด้ถ้าตามเบิดมันก็สิบ่ไหวเนาะค่ะเนาะเอาตัวเรามักดีกว่าเนาะค่ะ โชคลาภก็แล้วแต่ดวงเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ตามสุดๆเลยช่วงบ่ายสามจะรู้ผลเนาะ สิมาฟังหลายสำนักหลายอาจารย์ก็สิเฮ็ดคลิปลงทันแหน่ลงบ่ทันแหน่ก็ขอกราบอภัย เอฟ ซี เด้อ โค้งสุดท้ายคักแน่มื้อเลขออกเนาะค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ผู้ใด หาบ่ได้ก็หยิบเอาในตัวอื่นก็ได้เนาะค่ะเฮาก็บ่รู้ว่าสิออกตัวใดคือว่าล่ะ บางตัวมันอั้นมันเต็มก็ตัดเอาอยู่ในทะเบียนรถเบิกทรัพย์นี่ล่ะค่ะมันสิออกมันก็สิออกคันบ่ออกก็ถือว่าหลุดไปเนาะก็อย่าซื้อหลายพี่น้อง ซื้อไว้พอฟังใบสองใบลอตเตอรี่ก็ได้คันมันสิถืกมันก็สิถืกดอกเนาะ ชอบแบบใดก็เฮาก็เอาแบบนั้นละ คนเฮาก็แล้วแต่ดวง ก็ใช้วิจารณญาณแหน่เนาะค่ะเนาะอย่าซื้อหลายมันสิเดือดร้อนเจ้าของ ถ้าเกิดว่าซื้อไว้พอฟังถูกเฮามีทุนแล้วงวดหน้าเฮาจั่งค่อยเพิ่มก็แล้วแต่ดุลพินิจนะคะ ต่ำกว่าสิบแปดต้องใช้วิจารณต้องมีผู้ใหญ่คอยแนะนำเนาะค่ะคลิปนี้ก็สิบแปดบวกแล้วค่ะพี่น้องยี่สิบบวกโลดเนาะค่ะถ้ามักก็จั่งตามเด้อสำหรับแนวทางคันบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ เพราะว่า แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ก็วิเคราะห์ตัวเลขซื่อๆบ่ฮู้ว่าสิออกตัวใด เพราะฉะนั้นเฮามักนำเพิ่นเฮาจั่งซื้อคันเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านมันบ่มีไผว่ารู้ว่าสิออก ตัวใดดอก เพราะว่าเพิ่นหมุนอยู่ติ้วติ้วอยู่กองสลากพู้นเนาะพี่น้องผู้ใดสิรู้เลขเนาะแต่ว่าเฮาดวงดีเฮาพาไปไปถ้วยถูกซื่อๆมันก็แม่นเนาะค่ะคือจั่งตำลาวเฮาถ้วยถูกมันก็แม่นเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์นำแน่เนาะค่ะ ทางช่องเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขกัน นี่เด้อพี่น้อง ค่ะนี่เป็นแนวทางแคปไว้จดไว้นะคะ โค้งสุดท้ายแม่เบิกทรัพย์ แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบนำเด้อค่ะ อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิมาตัวใดดอกเลขก็ได้ มื้อนี้เป็นมื้อเลขออกจั่งใดก็สิให้โชคให้หมานเนี่ยรถคันนี้ล่ะเขาฝันเกี่ยวดูดูเบิกทรัพย์ก็ฝันเกี่ยวมื้อนี้ขี่มาพร้อมได้มื้อเลขออกนี่เก้าศูนย์เจ็ดแปดนี่ วันนี้ฟันเน้นๆนะคะเก้าศูนย์เจ็ดแปดให้ เอฟ ซี ไปตัดเลนเอาแต่เบิกทรัพย์มักนะเก้าศูนย์เก้าแปดเจ็ดแปดแปดเก้านะคะกะสี่เก้าตัวร่องนะคะ อันนี้คือมักเนาะค่ะ เอฟ ซี มักตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเนาะคนเฮาก็มักบ่คือกัน สอบกะจัดคัดกะผ่านคือว่าแล้วเนาะพี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อค่ะมื้อนี้หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะคลิปที่แล้วลงวันที่ผิดเนาะค่ะลงเดือนผิดเนาะค่ะก็ขออภัยเนาะค่ะไปลงใส่เดือนกุมภาพันธ์พี่น้องเอามื้อแลงรับทรัพย์นำกัน